สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้เรากลับมากับการรีวิวไพ่กันอีกแล้วนะ บางคนอาจจะคิดว่าไพ่หมดแล้ว ยังค่ะ เรายังมีมาเรื่อยๆนะ แต่พยายามจะเบาลงก็แล้วกันอ่ะแต่ว่าสำหรับไพ่เนี้ยต้องบอกว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นไม่ได้เป็นสำรับใหม่มาก แต่ว่าตัวเปิ้ลเองเนี่ยเพิ่งได้มาเพราะว่าไปเห็นหน้าไพ่ที่คนอื่นเขาใช้เนอะแล้วรู้สึกว่าเออหน้าไพ่เขามีพลังงานแบบอ่อนหวานเนอะ feminine แล้วก็มีความ modern ก็เลยอยากได้นะ รวมถึงขอบเนี่ยเป็นสีทองด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะสำรับนี้นะคะชื่อว่า Neoteric Feminine Tarot นะ ใครมีก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ใครยังไม่มีก็ลองดูค่ะว่าสนใจไหมนะคะสำรับเนี้ยเปิ้ลเข้าใจว่าเขามีสองแบบเนาะถ้าเราดูด้านหลังกล่องเนี่ยเขาจะมีบอกว่า without keyword นะของเปิ้ลเนี่ยเป็นแบบไม่มี keyword ไม่มีขอบด้วยอ่าเราเป็นคนที่แสดงจุดยืนชัดเจนว่าเราเป็นคนชอบไพ่ที่ไม่มีกรอบเนาะแบบแบบไพ่มันจะได้ใหญ่แบบเต็มพื้นที่อะไรแบบเนี้ยเนาะกับอีกแบบหนึ่งคือมีกรอบแล้วก็มี keyword ประมาณนี้ก็มีสองแบบให้เลือกนะคะไพ่มีเจ็ดสิบแปดใบเนาะจากข้างหลังที่เขียนเนี่ยแปลว่าไม่ได้มีไพ่พิเศษแล้วก็มี pocket pocket book ค่ะที่เป็น guidebook เนาะสองร้อยหน้าอ่ามี pocket guidebook สองร้อยหน้าอ่าเรามาดูกันค่ะกล่องเป็นแบบนี้อ่านะคะโอเคกล่องมีความแน่นพอสมควรนะดีที่เขามีที่แบบเจาะรูเอาไว้ให้เราดึงได้เนาะอ่ะเรามาดูกันด้านในนะคะอ่ะกล่องเป็นแบบนี้ด้านหลังกล่องเป็นแบบนี้นะคะมีความสีแบบเขาเรียกสีอะไรอะสีครีมครีมสีไข่ไก่นะคะอันนี้คือคู่มือที่เมื่อกี้เขาบอกนะว่าสองร้อยหน้าอ่ะก็มีความเป็นสีนะก็ใครใครอ่านอ่านค่ะส่วนตัวเป็นเปิ้ลเนี่ยไม่ค่อยอ่านคู่มือเท่าไหร่นะกรอบสีทองอย่างที่บอกนะเป็นคนแพ้ขอบสีทองค่ะเวลาเห็นแล้วก็จะรู้สึกว่ามันลักชูเนอะพอมันลักชูเราก็จะอยากได้ถูกปะอ่ะมาเรามาเริ่มดูไพ่กันค่ะอันนี้ด้านหลังนะอ่ะโอเคขนาดไพ่เปิ้ลเข้าใจว่าเท่าๆกับมาตรฐานนะเดี๋ยวเปิ้ลลองใช้สำหรับปกติของเปิ้ลค่ะ borderless นะเดี๋ยวดูซิเนี่ยค่ะเท่ากันเป๊ะเท่ากันเป๊ะเลยอ่าความชอบของสำรับนี้อีกอันหนึ่งก็คือความที่เขาเป็นเหมือนแบบเนื้อแมทเนาะมันก็จะไม่เงาแปลว่าเวลาถ่ายคลิปมันก็จะไม่สะท้อนซึ่งมันก็ดีงามเนี่ยเราดู The Fool ใบแรกเราก็เห็นความโมเดิร์นเขาแล้วปะเนี่ย <laughs> น่ารักนะ เดี๋ยวเปิ้ลจะ flip through แบบเร็วๆนะคะ ทุกคนก็ไล่ไป ดูไปพร้อมกัน เพราะเปิ้ลก็เพิ่งแกะพลาสติกเหมือนกัน อันนี้คือแกะพลาสติกข้างในเขาจะมีพลาสติกซีลนะ เปิ้ลแกะออกมาก่อนเพื่อให้ความง่ายกับการรีวิวนะ โอเค เนี่ย High Priestess ดูดิ มีความแบบ Princess ไหม Modern ไหม อ่า อุ้ย แม่ Empress แบบดูแบบวัยรุ่นมากเลยใส่รองเท้าผ้าใบด้วย อ่า Emperor ค่ะ Hierophant เป็น Feminine จริงๆเนาะ อุ้ยเปิ้ลชอบใบนี้นะ ใบนี้เขามีความ real size beauty นะ เห็นไหม อ่าฮะ Strength Hermit ส่วนใหญ่ไพ่เขาก็จะเป็นแบบหน้าไพ่เป็น feminine เนาะ Justice Hangman Death Temperance สีสันสดใสมาก The Star The Moon น่ารัก The Sun เนี่ยดูสิเขามีความ real size beauty เนาะอยู่ในไพ่อะ อ่าไพ่ minor บ้างนะคะ อืม น่าสนใจ เข้ากับโอลิมปิกไหม อืม มีความแบบยิมนาสติกเนอะ มีความแบบกรีฑา มีความโอลิมปิกเนอะ เข้าบรรยากาศสุดๆ ว้าว เท่ ดาบบ้างค่ะ มา ก็มีความเป็น Rider Waite นะ อุ๊ย อันนี้ชอบ สี่ดาบ มีความแบบพักเบรก มีความแบบไป เขาเรียกนะ ไปแบบ nurture ตัวเอง you know ทำน่งทำหน้า อุ๊ย เลิศ ใบนี้ ซึ่งจริงๆความหมายของสี่ดาบมันสามารถไปทำอะไรเกี่ยวกับการพักผ่อนการแบบสกินแคร์อะไรอย่างนี้ได้อยู่แล้วนะ เออ โดย โดยความหมายของไพ่ทั่วไป แต่ว่าอันนี้คือเขาตีโจทย์ชัด <laughs> ชอบมาก ว้าว อือฮึ มีความเป็น Rider Waite นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายแบบเออยังไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ย ใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะ เนาะ มันมีความโมเดิร์นขึ้น สีสันสดใส ดูแบบเวลาเราเห็นอะอย่างเงี้ยสิบดาบเงี้ย มันก็ไม่ได้ดูน่ากลัวปะ เพราะว่ามันดูแบบเป็นสีสันสดใส แต่ว่ามันก็ยังคงแฝงไปด้วยความหมายที่เห็นภาพชัดเนาะ ควีนดาบก็แนะนำค่ะ คิงดาบ อ่ะ อันนี้ไม่มี keyword ไม่มีขอบเห็นปะ มันก็จะเต็มกรอบ มีความเหมือนกับ borderless ที่เป็น อ่า Rider Waite ของเปิ้ลเนาะ อ่ะ ไพ่ถ้วยกันบ้างค่ะ มา อ่า สองถ้วยเห็นไหม เขามี energy เป็น feminine เนาะ ก็คือจะมีความแบบ แอล จี บี ที เบาๆ สามถ้วย อ่ะฮะ สี่ อุ้ย อันนี้ก็ชอบอ่ะ ไพ่เลขสี่เขาทำได้ดีนะ เมื่อกี้ก็ นวดหน้าเนอะ อันนี้ก็คือนั่งสมาธิเนาะ meditation ค่ะ ห้าถ้วย หกถ้วย อ่า เจ็ดถ้วย แปดถ้วย อือฮึ เก้าถ้วย อือฮึ ใช้ไม่ยากนะ เท่าที่เปิ้ลเห็นบางคนแบบคิดว่ามันไม่ได้หน้าไพ่เหมือนปกติ คือมันมีความใกล้เคียงปกติมากพอสมควร แต่มันทำให้โมเดิร์นขึ้นเนาะ อือฮึ คิงถ้วย ต่อมากลุ่มสุดท้ายเหรียญค่ะ สองเหรียญเนี่ย ยืนอยู่บนสเก็ตบอร์ดด้วย ก็คือมันก็ไม่มีความมั่นคงอยู่แล้วเนาะ สามเหรียญ โอเค สี่เหรียญนี่ไง ช็อปจนแบบว่าต้องมานั่งเครียดแล้ว <laughs> เออ อ่ะ ห้าเหรียญ หกเหรียญ เจ็ดเหรียญ แปดเหรียญ เก้า สิบ เด็ก อัศวิน Queen แล้วก็ King ค่ะ เนี่ย หน้าไพ่เขาจะมีความโมเดิร์นเนอะ ซึ่งก็ ลองดูค่ะ เปิดใจดูว่าเผื่อใครจะชอบสไตล์แบบนี้เนอะ ซึ่งเปิ้ลก็มีไพ่ประมาณนี้พอสมควรเหมือนกันนะ ก็มีอยู่เหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าเออเราก็มีความชอบนะ สีสันสดใส เหมาะสำหรับเอามาอ่านเวลาที่เราอยากจะแบบ therapist ตัวเองเนอะ แบบว่าทำให้มันแบบบรรยากาศดีเวลาเราเศร้าหมองเงี้ย แล้วเราใช้หน้าไพ่ที่มันมีสีสันสดใสอะ เราก็จะรู้สึกว่ามันแบบสดชื่นขึ้นถูกปะ ถ้าเราแบบ อารมณ์ไม่ค่อยดี รู้สึกดราม่า รู้สึก dark แล้วเรายังไปใช้ไพ่ใช้ไพ่ dark อีกเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราเหมือนแบบเครียดกว่าเดิมถูกไหม เวลาเราจะหยิบใช้ไพ่เนี่ยเปิ้ลก็แนะนำว่าให้หยิบตามพลังงานละกันที่มันจะสามารถ แก้ได้ เออ มันก็ช่วยได้เหมือนกันนะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้หวังว่าจะถูกใจกัน ใครอยากจะตามเนี่ย สำรับเนี้ยเปิ้ลได้มาจาก Hermit Shop เนาะ ก็สามารถไปตามกันได้ น่าจะยังมีอยู่นะคะ แล้วก็ เป็นช่วงช่วงเวลาที่เขาลดราคาอยู่ด้วยเนาะ ก็ลองไปถามดูค่ะว่าสำรับนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะคะ โอเค วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์กันด้วย เวลามีไพ่ใหม่ๆเนาะ เปิ้ลจะมารีวิวให้ดูสำหรับใครที่อยากเห็นไพ่ใหม่ๆอะอยากจะตามตามก็กด follow กันไว้ได้ กดกระดิ่งเอาไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่จะได้ดูก่อนใคร วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบาย